มโนนขกครับวันนี้มา ระลึกถึง วันที่หกตุลาครับ ที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะจะมีนิทรรศการแขวนฮะ ตอนนี้ผมมาวันที่หกเลยนะฮะวันนี้แต่เขามีมาตั้งแต่วันที่สี่นะ ก็พามาดูบรรยากาศ อันนี้คือ ทางเข้านะครับเข้ามาเพื่อก็จะเจอ เป็น เหมือนอนุสรณ์สถานนะ วันที่หกตุลา ก็ประวัติศาสตร์ฮะ มีไว้ศึกษาอย่าได้ลืมฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนิทรรศการข้างในครับผม อันนี้เข้ามาข้างในนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าหอประชุมใหญ่ฮะ ก็อันนี้คือทางขึ้นนะตรงนี้ฮะ วันที่หกตุลาฮะ สองห้าหนึ่งเก้าฮะ ก็มีคนถูกยิงเสียชีวิตนะคือคุณกมล แก้วไกรไทยนะถูกยิงนะ แล้วก็ถูกเอาศพ ไปแขวน ทำร้ายที่ สนามหลวงครับ อันนี้ครับคือหลักฐานนะ ภาพถ่ายที่คุณกมลโดนยิงนะแล้วก็ ถูกลากออกไปนะ น่าเศร้าฮะ นี่คือทางขึ้น ก็จะมี มีประวัติ ประวัติศาสตร์ที่น่าหดหู่ฮะ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้ประตูที่ มีช่างไฟฟ้าถูกแขวนคอสองศพฮะเป็นชนวนของหกตุลาเนี่ยครับตอนนี้ เนี่ย ทำไมต้องแขวนนะการแขวนคอที่หกตุลาเนี่ย ก็เป็นการ ทำลายศพฮะ เป็นการประจานนะ กล่าวหาว่าบุคคลที่ต้องตายเป็นคอมมิวนิสต์ ถึงห้าศพฮะ ห้าศพ จนแขวนคอ จากผู้เสียชีวิตสี่สิบหกคนครับตามข้อมูลนะแต่ว่าที่ไม่มีข้อมูลก็เยอะฮะ คือประตู อันนี้ของจริงนะ ประตูของจริง ตรงนี้แหละครับคือ ประตูฮะตรงนี้ ประตู เขา จัดทำ แสดงให้ดูฮะ เช้าตรู่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหนึ่งเก้า ก็มีชาวบ้านพบศพ ของคุณชุมพรและคุณวิชัยฮะโดนแขวนที่ ประตูเหล็กนะครับ ที่อำเภอเมืองนครปฐมนะ เขาทำงาน อยู่สหภาพ แรงงานการไฟฟ้าฮะ เป็นสมาชิกต่อต้านเผด็จการเนี่ย ก็มาติด ติดป้าย ประท้วงถนอมนะ ก็เลยถูกจับแขวนคอนะครับ มันจับใครมือดมไม่ได้ครับจับจับใครจับใครไม่ได้นะครับ ผมพาเข้าไปดูข้างใน หน้าหดหูฮะ หดหูจริง อันนี้ก็จะเป็น พวกหนังสือปลุกระดมมวลชนนะของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยที่ว่าทำให้เกลียดคอมมิวนิสต์ ภัยจากคอมมิวนิสต์นะคือฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปไม่เป็นไร รัฐบาลเผด็จการ จะโฆษณาชวนเชื่อให้ให้เกลียดคอมมิวนิสต์มากเหมือนผมสมัยเด็กๆเนี่ย ผมอยากเป็นทหารมากนะผมอยากฆ่าคอมมิวนิสต์นะ อยากฆ่าจริงสมัยก่อน โดนปลูกฝังมาครับ นี่ก็มีประชาชนมาดู ภาพนี้ก็ดูว่าเนี่ยว่าเขามอมเมาเลยนะว่าคอมมิวนิสต์จะมากินประเทศไทยครับ ต้องฆ่าทิ้งให้หมดครับ
ได้ เสียชีวิตวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ก่อนเสียชีวิตนะเขาได้ไป เยี่ยม ห้าตุลา เขาก็ได้มาส่งที่สถานีรถไฟ แล้วก็เขาขออนุญาต ว่าเขา จะทำการสอบ ยังมีภาระที่ไม่สามารถจะกลับกับพ่อแม่ได้ ความตั้งใจจะไปรับกลับ ว่าเห็นว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยจะดี เพราะก่อนนี้ก็มีการชุมนุมกันในที่ธรรมศาสตร์ ที่ลานโพอยู่ เข้ามาอยู่บ้านคืนเดียว รุ่งวันที่หกก็เกิดเรื่อง ที่ธรรมศาสตร์ มีการ ล้อมเข่นฆ่านักศึกษา ประชาชนที่ก็อยู่ในธรรมศาสตร์ ตอนนั้นก็ได้เปิดวิทยุฟังข่าว ไม่มีโทรทัศน์ได้ดู ดูข่าวทางวิทยุเลยวันที่หกกลางเช้าก็ พ่อ ต้อง บอกแม่ว่าพ่อจะต้องเข้ากรุงเทพ ไปดู ลูก ว่าเป็นอยู่อย่างไร เหตุการณ์อะไร ก็โดยเนี่ยบันทึกไว้ พอบันทึกไปดูเหตุการณ์ไปดู ที่หอพัก ก็ไม่มีลูก ลูกไปอยู่ในธรรมศาสตร์ ตั้งแต่ก่อนวันชุมนุมสองวันแล้ว วันที่สามก็ก็จะทำการสอบแต่ว่าทางมหาวิทยาลัยก็ ปิดเลื่อนทำการสอบไม่มีกำหนดเลยเพราะว่าเหตุการณ์มันฉุกเฉินขึ้น ไว้กองกำลังก็เข้ามาลงธรรมศาสตร์
เขาพูดลำพังนะเขายังอยู่อีกวิชาเดียวแม่เขาจบมาแล้วเขาให้แม่เลิกขายนะก๋วยเตี๋ยวไม่ให้แม่ขายของแล้ว เขาจะมีเงินเดือนแล้วเขาจะให้แม่กิน ไม่ให้แม่ทำแล้ว
ตั้งแต่ตอนค่ำของในคืนวันที่ห้า ตลอดคืนนะ แต่ว่าที่ บุกโจมตีใหญ่ก็ สว่างแล้วหกโมง ก็เพื่อคิดว่าลูกคงอยู่นะ ไม่เป็นไร คิดว่า นั่งรถไฟไปคืนหนึ่ง วันที่หก ตอน ตอนเย็น ขึ้นรถไฟที่บ้านช่อง วันที่เจ็ดเช้าก็ไปถึงที่กรุงเทพที่หัวลำโพง ก็เลยไปหาลูกที่หอพักก่อน ก็ปรากฏว่าที่กุญแจห้องใส่ กุญแจไว้ แต่ว่าพ่อเปิดได้เพราะมีกุญแจที่ เป็นรหัส คือตัวเลข ไปหาที่ ธรรมศาสตร์นะ แต่ว่าพอไปถึงก็ ตกใจ เหตุการณ์มันไม่คาดฝัน ก็เข้าผ่านสนามหลวงเข้าไปนั่นก็มีเหตุการณ์ต่างๆเห็นเหตุการณ์ กำลัง คุกรุ่นอยู่ฝนพอ รอย กลิ่นเลือดกลิ่นคาวก็ยังไม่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 หมด ที่ถูกย่างสดเผาเป็นทั้งเป็นอะไร ก็เลยเข้าไปในธรรมศาสตร์ก็เข้าไปในธรรมศาสตร์แล้วก็ ไม่พบ เงียบเงียบหมดในธรรมศาสตร์เพราะเด็กก็ถูกจับไปหมดแล้วที่เหลือนักศึกษา ที่เก่งฆ่าเขาก็เอาศพไปเก็บ ตามไว้ตามโรงพยาบาลหมด ทีนี้ถามใครก็ไม่ได้
แล้วเราถามว่าเราจะมารับ ศพลูกเราว่าทำยังไงยังไงก็ใส่โลงแล้วเขาบอกเขาแถมโลงให้ใบบอก โลงเขาให้ทานมาฉันไม่ต้องการหรอก ฉันไปซื้อโลงมาแล้ว เดี๋ยวฉันขอสถานที่อาบน้ำให้แต่งตัวให้ลูกฉันเปลี่ยนเสื้อเป็นผ้าให้ลูกฉัน แล้วฉันก็รับศพฉันกลับบ้าน ดีว่ายัง ไอ้ที่ก็โยนกองออกเอาไว้ไม่รู้เป็นยังไง ลูกฉันยังดี หน้าตาไม่ฟกช้ำดำเขียวเลยนะต้นกระสุนนัดเดียวเท่านั้นนะตัดขั้วหัวใจแล้วก็เท่านั้นก็จบไปชีวิตเราเราเป็นแม่นะ เลี้ยงลูกมาอายุยี่สิบสองไปโดนกระสุนเขาลูกเดียวอย่างเงี้ย มันเจ็บใจนะ
ก็ ออกจากธรรมศาสตร์แล้วก็ ไปที่ โรงพักนะ ไปดูก็บอกว่ามีบัตรนักศึกษา อยู่ที่นั้น ตกหล่นอยู่ตำรวจเขาก็เก็บไปไว้เป็นหลักฐาน เอากระเวนดู ตามที่พักที่เคยไปบ้านของเพื่อนของ ของเขา สองแห่ง ก็ไม่พบ ปรากฏว่านักศึกษาหนีกันหมดไปหาใครก็ไม่ไม่เจอ เก็บเสื้อผ้าที่เหลืออยู่ที่หอพัก ข้าวของอะไรที่มีของเขาก็เก็บ เอามา บ้านทั้งหมด พ่อก็กลับมาถึงบ้านบอกแม่ว่า ไม่มีหมดหวังแล้ว อยู่ประมาณห้าวัน ทีนี้ก็เขาก็แจ้งมาให้ทราบว่าญาติหลาน ของจารุพงศ์นี่ถูกจับไปขังไว้ที่ว่า สถานีตำรวจ พ่อก็ขึ้นไปอีก ก็ได้ไปพบหลาน กับหลานนั้นบอกเป็นคนแรกว่าเขาได้ดูเหตุการณ์ อยู่เรียบร้อยในธรรมศาสตร์ตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนสว่างเขาเรียกพี่พี่พี่เกียพี่เกีย ก็ได้มาให้นักศึกษาเข้าไปอยู่ในรถเข้าไปอยู่ในตึกให้หมด แล้วก็พอออกจากออกจากตึกออกมาก็ในสนามฟุตบอล หน้าห้องประชุมใหญ่ของธรรมศาสตร์ก็ได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นมา ตั้งแต่นั้นแล้วก็เลยไม่เห็น ไปเกียก็กลับมาเลย
ผมเป็นลูกคนที่สามชุมพร เป็นคนที่สี่น้องถัดจากผมไปคน ในเก้าคนนะครับ เป็นคนสุขุมเยือกเย็นมากครับเออขยันมากครับสุขุมบางครั้งบางครั้งไปทำงานด้วยกันนี่จะทะเลาะกันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราเลยครับขยันมากๆเป็นเด็ก
เป็นเด็ก
เป็นเด็กก็เรียนหนังสือก็เก่งตอนนี้ในในเก้าคนนี้เขามีความเชื่อมั่นแล้วก็พ่อแม่ยังฝากความหวังไว้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ล่มสลาย
เขาจะเป็นที่รักของญาติญาตินะคะ พ่อแม่ก็พี่น้องก็รักเขามากเขาจะเป็นที่พึ่งของครอบครัวนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้แม้ก็จะเป็นเงินทองเขามีเท่าไหร่เขาก็ให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องหมดค่ะ
ประถมก็เรียนอยู่ที่บ้านครับถึงป .สี่ ครับประถมถึงป .สี่ โรงเรียนบ้านถักแว่นมัธยมก็ไปเรียนที่อำเภอเกืองในเรียนที่ธรรม วิทยาศิลป์ที่เกืองในครับไปต่อ
ไปต่อ เทคนิค
เทคนิคที่อุบล สมัยนั้น ยังก้าวหน้าไกลแต่ก็น่ามีถึงไม่ถึงแค่ปวอะไรชั้นต้นนะประกาศที่ชั้นต้น
แล้วก็ไปต่อที่โคราช
ครับ ไปต่อที่โคราชภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่เทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เขาเรียนแผนกไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ตอนเวลาเข้ามาหาก็เคยคุยเรื่องการเมืองกับคุณไหม
โอ้ยคุยหรอก
ลากศพคนยวนซึ่งมาในคราบของนิสิตนักศึกษาไทยและยิงต่อสู้เจ้าพนักงานตำรวจนะครับเอาออกมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอามาเผาที่กลางทางม้าลายที่หน้า แม่พระธรณีบีบมวยผมแล้วก็คนยวนอีกคนหนึ่งถูกลุมลุมประชาทัณฑ์ตอนตายคากลางสนามหลวงด้านทิศใต้แล้วก็มีคนยวนอีกหลายคนเข้าไปหลบซ่อนซ่อนตัวอยู่ที่คณะ ยี่สิบห้า วัดมหาธาตุขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ด้วยครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ธรรมศาสตร์นะนิทรรศการแขวนครับ ก็ดูแล้วเศร้าใจฮะเศร้าใจมากเพราะว่า มีการแขวนคอ ห้าศพฮะที่สนามหลวงก็อ้างว่าเป็นคนยวนฮะ เป็นคนยวนคือเป็นเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์นะมา มาแอบในธรรมศาสตร์แล้วก็ลากออกไปฆ่าทำลายศพฮะห้าศพนะฮะ แล้วก็มีอีกบางส่วนก็เอาไปเผาฮะ เผาศพแล้วก็เอาลิ้มตอกอก ทำร้ายศพฮะมีการปูยี่ปูยำศพฮะก็ ไปค้นหาเอาครับ ภาพที่มันน่าหดหู่มากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผม ภาพไปฝากครับ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นบนครับของนิทรรศการ ภาพนี้ก็ ถ่ายโดยนักข่าวฝรั่งครับคุณ บรูซ วิลลิสครับ เป็นภาพชุดที่เขาถ่าย ก็ในหนึ่งในจำนวนห้าห้าศพครับ ที่เสียชีวิตแล้วก็อ้างว่าเป็น คอมมิวนิสต์ฮะเป็นคนยวนคนแก้วฮะ ถูกทำลายก็สังเกตดูครับคนที่มายืนดูนะฮะ ก็จะถูกปลุกระดมมาฮะก็ มีความ ยิ้มฮะ คือสีหน้าฮะ แสดงความพึงพอใจนะครับ ว่าได้ฆ่าคอมมิวนิสต์ฮะเหมือนผมตอนเด็กๆฮะโดนปลูกฝังมาว่า ต้องฆ่าคอมมิวนิสต์ฮะคอมมิวนิสต์เป็นคนไม่ดีคนชั่วคนเลวฮะ ก็เป็นการปลูกฝังฮะ แล้วผมก็เก็บมาเล่าฮะ น่าศึกษาครับอะไรฮะทำให้ไทยฆ่ากันใครเป็นคนสั่งครับ ดูภาพเหตุการณ์ฮะ เหตุการณ์จริง ที่บันทึกไว้นะครับ อันนี้คือนักข่าวที่ถ่ายไว้ ภาพไว้
Leaving uh, the scene, I thought it's over now, and I have to get out of here before somebody says, give me your film. Uh, when I got to the campus gate, I saw commotion under two trees in the large common field uh, that is the center of Bangkok.
เขาเป็น คนถ่ายภาพ
I walked over to one and saw the man with a chair beating one of the hanged bodies
นะครับ ที่มีคนทำร้าย ศพฟาดเก้าอี้เนี่ยเนี่ยเป็นคนถ่ายภาพ
over the head.
นี้ให้รางวัลเนี่ยภาพนี้
Two trees away, uh, there was another hanged body. They were both quite dead by then.
แต่ว่ามีทั้งหมดห้าศพนะครับ
Festive.
ก็มี
Um, as you can see from the pictures, people were smiling.
มีคนมา ยืนดูศพเยอะแยะด้วยความ ดีใจครับ
Um, it was almost a, a ritual moment, um, and uh, totally chaotic. No one interfered with my photography. I don't think I, anyone noticed it. Most other people uh, are stopped and uh, fascinated by the fact that other Thais were smiling, um,
ทุกวันนี้เขายังไม่เข้าใจฮะ
even children,
ทำไม ถึงเลวร้ายขนาดนี้
at this terrible scene.
แม้ทั้งเด็กเล็กๆเนี่ยยิ้มอยู่ ยืนยิ้ม
But you know, in Thailand, in many parts of Asia, a smile can basically mask um,
ก็ขึ้นมา อีกชั้นหนึ่งฮะ ในนิทรรศการนะฮะ นิทรรศการเขาชื่อว่าแขวนแขวน ต่างความคิดผิดถึงตายนะ ก็จากจริงๆมันต่อเนื่องฮะจากสิบสี่ตุลาปี สองห้าหนึ่งหกฮะ ที่นักศึกษาบูมมากสมัยนั้นนะฮะ แล้วก็ นักศึกษาได้รับชัยชนะฮะสมัยนั้นฮะก็มีการแก้ไขธรรมนูญนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ต่อเนื่องมาอีกหลายปีมาถึงปีหนึ่งเก้า คราวนี้ว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมนี่อำนาจเก่าเนี่ย ไม่ยอมรับนะฮะ ไม่ยอมรับนักศึกษาแล้วก็ เกิดการตอนนั้นเกิดเปลี่ยนแปลงการปกครองใน คอมมิวนิสต์แถวกัมพูชาแถวลาวแถวเวียดนามมาตั้งแต่พ.ศ. สองห้าหนึ่งแปดฮะก็เลย เขาก็กลัวว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วยก็เลยปลุกปั่นยุยง ก็ปลุก ปลุกระดมมวลชนว่า คอมมิวนิสต์ จะเข้ามายึดไทยฮะก็เลย ก็เลยต้องทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะ เหตุการณ์ปลุกระดมมวลชนให้เกลียดคอมมิวนิสต์นะ แล้วก็ทำให้ เกิดเหตุการณ์ ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปไทยไทยฆ่าไทยนะฮะ นี่ก็คือหลักฐานนะผมผมให้ดูเต็มๆนะครับ มีการลอบสังหาร กันเรื่อยมาแล้วก็ กดขี่ ข่มเหงประชาชนนะเนี่ยดูดูภาพครับ ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปนะ ก็นักศึกษาก็ทนไม่ไหวฮะก็ ตั้งกลุ่มขึ้นมาประท้วงขับไล่ รัฐบาล ก็มีมาเรื่อยฮะมีมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ เดือนสิงหากรกฎานะมาเรื่อยๆนะขับไล่ ถนอมประภาส มาเรื่อยๆครับแล้วก็มาเกิด พีคสุดก็น่าจะวันที่หกตุลานี่แหละครับ เดือนสิงหาปีหนึ่งเราก็ขับไล่ประภาสนะครับ ก็มีการเครื่องระเบิดมีนู่นมีนี่เหมือนกัน นะครับ เดือนสิงหาปี หนึ่งเก้าฮะ ก็มีการชุมนุม ขับไล่ประภาส เหตุการณ์มันต่อเนื่องฮะต่อเนื่องมาเรื่อยๆมากันยาหนึ่งเก้าฮะ ถนอมเข้าประเทศไทยนะครับ ในหลวงราชินีก็เสด็จ ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าศึกษาน่าศึกษา แล้วก็มาเหตุการณ์หนึ่งที่มันจะพีคสุดก็เดือนตุลาเนี่ยนะครับเนี่ยสี่ตุลาเขาก็แสดง ละครล้อเลียนนะล้อเลียน ช่างไฟที่โดนแขวนคอตายฮะ ที่นครปฐมฮะ ล้อเลียน ก็เลยกลายมาเป็น พีคสุดวันที่ห้าตุลาเนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์ดาวสยามก็ปลุกระดมมวลชนนะว่าแขวนคอนี่ล้อเลียนฟ้าชายก็หมิ่นสถาบันโน่นนี่นั่นนะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ หกตุลา ล้อมฆ่าประชาชนครับ อันนี้ก็คือหกตุลาแล้วครับเนี่ย ก็มีการ ปิดล้อมธรรมศาสตร์นะแล้วก็ปลุกระดมสร้างความเกลียดชังนะ ว่ามีพวกคนยวน โดยหนังสือพิมพ์ดาวสยามมาตัวดีก็แล้วก็สถานีวิทยุยานเกาะนะฮะ บอกว่ามีคนยวนคนเวียดนามเนี่ยคอมมิวนิสต์นะอยู่ในธรรมศาสตร์นะ ก็เลยต้องบุกเข้ามาแล้วก็ ล้อมฆ่า อย่างชอบธรรมนะ คนบุกเข้ามาเผา แล้วก็ยิง อย่างสนุกสนานครับ ในที่สุดเขาก็ยึดธรรมศาสตร์ได้นะแล้วก็จับผู้ชุมนุม สามพันกว่าคน ที่เห็นได้ว่าใช้อาวุธสงครามอาวุธหนัก มีปืน อาร์ พี จี มีนู่นมีนี่มีนั่นนะเนี่ย เห็นความโหดร้ายฮะ โหดร้ายทารุณ ภาพนี้น่าหดหู่มากครับเนี่ยที่สนามหลวงนะ มีการประชาทัณฑ์แขวนคอแล้วก็ประกาศว่าเป็น ไม่ใช่คนไทยเป็น เป็นคนเวียดนาม ทั้งที่จริงๆก็เป็นนักศึกษาทั้งนั้นนะครับเนี่ยสอบสวนนะเป็นนักศึกษา น่าเศร้าฮะน่าเศร้ามาก น่าเศร้า ก็เก็บ เก็บภาพมาฝากครับเหตุการณ์ เลวร้าย ที่เกิดขึ้นในเมือง ที่เขาเรียกว่าเมืองพุทธฮะ ฝ่ายข้านี่ก็ เจ้าหน้าที่มีประมาณ แปดพัน กว่าคนนะมีตำรวจตระเวนชายแดนคอมมานโดกองปราบสันติบาลนู่นนี่นั่นลูกเสือชาวบ้าน กลุ่มจัดตั้งกระทิงแดงนวพลฮะ มีอาวุธหนักฮะปืนอากาศ เอ็ม สิบหก ระเบิดมือระเบิดขว้างปืนยิงรถถังนะฮะ เยอะแยะหมดฮะ ฝ่ายถูกฆ่าก็นักเรียนนักศึกษาประมาณห้าพันคนนะที่หายสาบสูญก็เยอะฮะ ก็ประวัติศาสตร์ฮะนักศึกษาฮะก็อย่าให้มันเกิดขึ้นนะก็ เรียนมาด้วยความเคารพฮะก็เก็บมาเล่าฮะ ก็ให้เป็นกรณีศึกษาฮะอย่าให้มันเกิดขึ้นนะฮะ ก็เป็นนิทรรศการหกตุลาที่เขาจัดขึ้น แทบทุกปีฮะแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะจัดดีมากฮะเพราะว่า โลกเดี๋ยวนี้มัน มันปิดอะไรปิดไม่มิดนะก็อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกครับ มโนกนคคสวัสดีครับ